เติมเต็มความงามและอ่อนวัย สร้างความมั่นใจให้ผิวสวยด้วย HYABELL บริษัท KNA Interpharm จำกัด ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางเภสัชภัณฑ์และเวชภัณฑ์ชั้นนำและผู้นำเข้า HYABELL FILLER ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียว แตกลายธุรกิจสู่ตลาดความงาม ลุยวงการฟิลเลอร์ เปิดตัว HYABELL ผลิตภัณฑ์สารเติมเต็มบริสุทธิ์ หรือฟิลเลอร์ใหม่ล่าสุด 4 ซีรีส์ มาตรฐานแบรนด์ระดับโลกจากประเทศเยอรมนี พร้อมเปิดตัวเอ ศุภชัย พรีเซนเตอร์สุดฮอตตัวมัมของตัวมัมแห่งวงการบันเทิง ร่วมเสริมภาพลักษณ์และคอนเฟิร์มเคล็ดลับความงาม ให้ผิวสวยอย่างเป็นธรรมชาติ ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ กรุงเทพเมื่อเร็วๆนี้
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยธุรกิจความงามในประเทศไทยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะมีภาวะทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา
หลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ แต่ด้วยธุรกิจความงามก็ยังมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะทุกคนต้องสวยตลอดทุกวัน <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าทุกคน
ใช่
ต้องสวยต้องดูดี
ใช่
และในปัจจุบันเนี่ยคนเราหันมาดูแลสุขภาพและความงาม
ค่ะ มากขึ้น
มากขึ้น
ค่ะ
และยิ่งคนรุ่นใหม่เรายิ่งสนใจในบุคลิกภาพและการแต่งตัวความงาม
ค่ะ
ทุกอย่างเราเลยมองเห็นถึงความสำคัญของความงามครับ เราเลย อยากที่จะผลักดัน ธุรกิจตัวนี้ ซึ่งฟิลเลอร์ของเราเป็นฟิลเลอร์บริสุทธิ์จากเยอรมันเป็นสารเติมเต็มบริสุทธิ์ ของประเทศเยอรมนีแท้ 100% ครับ เรา
ค่ะ
อยากได้สิ่งที่มีคุณภาพเข้าสู่คนไทยทุกคนครับ เราเปิดตัวฟิลเลอร์อย่างเดียวครับ แต่ฟิลเลอร์ก็คือของเรามีทั้งหมด 4 รุ่นครับ มี ของเราเนี่ยเป็นฟิลเลอร์สารเติมเต็มบริสุทธิ์อย่างเป็นชนิด monophasic ใช่ไหมฮะเป็น monophasic ใช่
โอ้โฮเยี่ยมมาก ค่ะ
และของเราทุกรุ่นเนี่ยเป็น softgel ครับ เราเปิดตัวกัน 4 รุ่น ซึ่งเป็นการนำร่องก่อนครับ และเร็วๆนี้ มีลุ้นอีกครับ 4 ตัวของเราก็คือ HYABELL Lip HYABELL Deep HYABELL Basic และ
ค่ะ
HYABELL Ultra ครับ
ค่ะ
ใช่
ก็จริงๆในเรื่องของการเปรียบเทียบชาไม่อยากเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นเนาะแต่ขออนุญาตพูดว่าแบรนด์ของเรามีจุดเด่นยังไงบ้างดีกว่าก็คือในเรื่องของเนื้อเนียนละเอียดค่ะไม่เป็นก้อนนะคะแล้วก็อยู่ทรงได้ทนนานนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่สำคัญเลยก็คือคุณภาพจากประเทศเยอรมัน รับรองได้ในเรื่องของคุณภาพการผลิตเพราะเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่ มีเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์สูงที่สุดเป็นอันดับ1ใน3ของโลกอยู่แล้วทุกท่านทราบดีเพราะฉะนั้นถ้าจะขออย.เยอรมันผ่านเนี่ยสบายใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ต้องมีคุณภาพมาก โอเคค่ะ ก็คือนอกจากที่จะเข้าไปในคลินิก partner ของเราแล้วนะคะ ก็คือจะมีเพจของเราก็มีเพจ HYABELL Filler นะคะ แล้วก็มีทั้งเพจของมีทั้งเว็บไซต์ของบริษัท knainterpharma.co.th นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
พี่เอก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณหมอและทางทีมที่เลือกพี่เอเป็นพรีเซนเตอร์ ถือว่าได้รับเกียรติที่พี่เอรู้สึกประทับใจ
ได้รับเกียรติเหมือนกัน <laughs> เป็นเกียรติของเราเหมือนกันที่
โอ้
ดีใจมากที่
พี่เอมา
นะ
ได้พี่เอมา ครับ
Join Together ด้วยกัน
ใช่
ครับ
ทำด้วยกันนี่เนี่ยค่ะ
พอจริงๆแบบพอพูดถึง beauty is easy อะในหัวชาคือพี่เอเลยเพราะว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะขอบคุณมากๆ
ถ้าไม่ได้คนนี้ก็ไม่เอาใคร
ครับ
เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เปิดใจกว้างให้สำหรับ ทุกเพศทุกวัยดีกว่า ใช้คำนี้ค่ะ ที่เปิดใจ
ใช่
ค่ะ
กว้างรับทุกเพศทุกวัย ซึ่งเราก็เต็มที่กับอันนี้อยู่แล้วและถือว่าเป็นเกียรติมากๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะพี่เอฝากด้วยนะคะ
ได้รับความไว้วางใจจากพี่เอด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
พี่เอ
ขอบคุณมากๆคุณหมอติดต่อมาเราก็แบบดีใจที่เป็นคุณหมอติดต่อเราก็ต้องตอบรับ
<laughs>
เพราะว่าเราเชื่อใจในตัวคุณหมอด้วยแล้วก็ทางทีมด้วยนะคะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ